วันนี้ตรงกับวันที่เก้านะกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเป็นวันอาทิตย์ นะเช้าวันนี้ นะ ก็มาให้ธรรมะกับญาติโยมนะหลังจากทำกิจวัตรของสงฆ์แล้วนะ นั่งสมาธิแผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลแล้วนะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ญาติโยมส่วนหนึ่ง ก็จะอยู่กับบ้าน อย่าลืมนะ เอาวันอาทิตย์เป็นวันพระได้นะ เอาวันอาทิตย์เป็นวันพระบางบางปีบางวันก็วันอาทิตย์ตรงกับวันพระแล้วก็ ก็ดีนะ ได้มีโอกาสไปทำบุญในสถานที่ต่างๆแต่ถ้าไปไม่ได้นะเราก็ทำอยู่ที่บ้าน ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ทานที่เราให้ ก็คือการทำบุญออนไลน์ในวัดต่างๆที่เราเคารพนับถือ หรือว่าเห็นประโยชน์ของสถานที่ต่างๆนี่ก็ทำบุญได้หมด บริจาคทาน บริจาคทานเพื่อสละความตระหนี่ออกจากจิตของเรา บริจาคทานไม่ใช่ว่า เราอยากจะไปได้อะไรนะ เราบริจาคเพื่อ ช่วยเหลือบุคคลอื่น นะถ้าเป็นวัดก็ช่วยเหลือทางวัดนะค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าข้าวปลาอาหารของพระภิกษุสงฆ์ ตลอดถึงคนที่ทำงานอยู่ในวัด หรือในสำนักปฏิบัติธรรมต่างๆก็ได้นะ ถ้าเป็นโรงพยาบาล ก็ช่วยเป็นค่าอยู่ค่ายาคนอาถา เป็นต้นนะ หรือว่าสถานที่ต่างๆคนที่มีปัจจัยเลอะ เงินที่เหลือนะ เพราะว่าตายไปแล้วก็เอาไปไม่ได้หรอกนะดังนั้นจะทำบุญก็ทำตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ ตายไปแล้วให้คนอื่นเขาทำไม่เหมือนเราทำเองหรอกโยม ฉะนั้นส่วน ทรัพย์ที่หามาได้อย่างพุทธศาสนาท่านก็จะบอกอยู่แล้วเนาะ หนึ่งก็เอาไปทิ้งเหว ก็คือใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของญาติโยม กับคนที่อยู่ในครอบครัวของเรากับลูกกับหลานเป็นค่ากินค่าใช้เลยทุกวันนี้ค่าน้ำค่าไฟ นี่ทิ้งเหวไปเลยนะได้กับไม่ได้กลับคืนมา อย่างที่สองเอาไปใช้หนี้นั่นก็คือให้พ่อให้แม่ให้ปู่ย่าตายายให้คนที่มีอุปการะคุณแก่เรา อย่างที่สาม อันนี้ก็เก็บไว้ นะ ที่เรียกว่าส่งเสียลูกหลานให้เขากู้ ให้เขากู้ในที่นี้ไม่ใช่ไม่ใช่ให้ไปกู้ตามที่ต่างๆเนาะเพราะที่ให้เรากู้ตามที่ต่างๆนะบางที ให้ไป ก็มีปัญหาเนาะเขาไม่ให้บ้างเราก็เป็นทุกข์เพราะการติดตามบ้าง บางครั้งก็เป็นภัยถึงกับชีวิต นะคนที่มายืมเรานะมันก็จะปิดหนี้โดยการฆ่าเราเสียอย่างนี้ก็มีนะ นี่คือกู้ในที่ทั่วไป แต่ว่าให้เขากู้ในที่นี้ก็คือให้ลูกให้หลานส่งลูกส่งหลานเรียนหนังสือ จนกระทั่งเขาจบมานี่หนึ่งก็เป็นหน้าที่ของเรา ประการที่สองนะก็ ให้ไปเป็นอุปการะ ให้เขาไปก่อนเขาจะตอบแทนไม่ตอบแทนนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง สมัยนี้คนมีภาระเยอะขึ้นเนาะ พอได้ทำงานก็เจอคนนั้นเจอคนนี้ มีความรัก ก็แต่งงานกันเป็นคู่คู่ไปพอเป็นคู่ก็แยกออกมาจากปู่ย่าตายาย ก็มีภาระมากขึ้น น่าเห็นใจคนสมัยนี้คนสมัยก่อนสมัยปู่ย่าตายายที่อาจารย์อยู่ด้วยเนาะ เขาก็อยู่ในคุ้มอยู่ในบ้าน ก็ดูแลพ่อแม่ได้ตอนนี้แยกจากพ่อแม่มา หนึ่งความอดบุญที่จะให้พ่อแม่ก็น้อยลง ตามปัจจัยที่จะให้ก็น้อยลงอีก ฉะนั้นจะกินจะจ่ายอะไรก็ให้นึกถึงพ่อถึงแม่ด้วยนะว่าพ่อแม่เราทานได้ดีหรือยัง มีทานดีหรือยัง เรานึกถึงตอนที่เรา เราเป็นเด็กเนาะ พ่อแม่จะซื้ออะไรแต่ละอย่างเนี่ยเขานึกถึงลูกก่อนนะเก็บเงินไว้ให้ลูก ไว้ให้ซื้อขนมให้ไปโรงเรียน หรือให้เป็นค่าเล่าเรียนเป็นต้นเนี่ยนี่คือความรักของพ่อแม่ความเสียสละของพ่อแม่ ฉะนั้นมาถึงยุคของเรา เราก็ต้องดูแลพ่อแม่ด้วย ว่าท่านต้องการจะทานอะไรจะกินอะไร ให้ท่านได้กินได้ใช้ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ ไม่ใช่ว่าไปให้ตอนที่ท่านเสียไปแล้วนะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ แต่เราเห็นปัจจุบันขณะนี้แหละพ่อได้กินแม่ได้กิน ตอนนี้การส่งข้าวส่งของไปให้พ่อแม่หรือคนที่เรารักคนที่เราเคารพ เราก็ส่งทางเคอรี่กันก็ส่งสบายพ่อชอบอะไรแม่ชอบอะไรส่งไปให้ ปัจจัยแต่ละเดือนเนี่ย ให้บ้างนะ ไม่มากก็น้อยนะไม่ให้เลยไม่ดีเลยนะ ดังนั้นอย่าไปอย่าไปอ้างว่าเรามีภาระต้องดูแลลูกของเราอีก ถ้าคิดอย่างนั้นมันก็คงคิดไม่ค่อยถูกหรอกนะ ฉะนั้นทรัพย์สมบัติให้เราแบ่งไว้ส่วนหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งส่วนใดเป็นส่วนนั้น หนึ่งก็ ใช้หนี้เก่าก็ให้พ่อให้แม่สองก็ให้เขากู้ให้ลูกให้หลานอย่างที่สามก็ใช้กินในชีวิตประจำวัน อย่างที่สี่นี่ก็ฝังดินไว้นี่คือทำบุญในพระพุทธศาสนา หรือเก็บไว้ในธนาคารยามที่เราไม่สบายยามที่เราป่วย ยังก็มีสมาคมต่างๆเนาะ เก็บเงินเข้าไปเป็นหน่วยงานต่างๆพอเราแก่เราเฒ่าเราก็จะได้เงินนั้นคืน เรียกว่าสวัสดิการอะไรก็แล้วแต่นะ อันนี้ก็ ฝากไว้นะโยมนะ วันอาทิตย์คิดถึงชีวิตของเราว่าชีวิตของเราที่ผ่านมา วันจันทร์ถึงวันศุกร์โยมอาจจะมุ่งอยู่แต่การทำงานไม่ได้คิดถึงเรื่องชีวิตของตัวเอง คิดถึงเรื่องงานตอนนี้ก็ลองมีเวลาวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ก็ลองคิดถึงชีวิตของตัวเองบ้างว่าทำได้ถูกต้องตามหลักของพุทธศาสนาหรือยัง การใช้จ่ายก็เหมือนกันนะหนึ่งก็ต้องขยันหา อุทานะสัมปทาเนี่ยเราต้องถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร งานประจำก็ทำงานอดิเรกก็ทำขายของออนไลน์ก็ขาย นะทำอะไรก็ตามนะอย่าทำด้วยความโลภ นะแต่ให้ทำให้มีความสุขกับการทำงาน บางคนโลภอยากได้แล้วมันไม่ได้มันก็เครียดนะ ขายของไม่มีคนซื้อมันก็เครียดอีกนะฉะนั้นนะ ต้องวางใจได้เป็นด้วยทำแล้วแต่วางใจให้เป็น กัลยาเมื่อได้เงินได้ทรัพย์มาแล้วเราก็ รักษาให้เป็นนะโยมนะถึงพร้อมด้วยการรักษาอย่างที่บอกเมื่อกี้จะเก็บไว้ยังไงจะไปลงทุนเท่าไหร่ อันนี้เป็นข้อที่สองนะ ข้อที่สามนี่ก็กัลยาณมิตรตามีมิตรที่ดีโยมคบเพื่อนที่ดีคบเพื่อนที่ไปกินเหล้าแล้วก็หมดไปกับเหล้าคบเพื่อนไปเที่ยวก็ไปกับการเที่ยว คบเพื่อนที่ดีนะไม่เป็นเพื่อนไปเที่ยวไปทำให้เงินที่เรามีอยู่นะหมดไป บางคนหาเงินเก่งแต่ไม่มีเงินเก็บ แล้วก็สุดท้ายก็ใช้จ่ายแต่พอเหมาะพอควรนะโยมนะ นะสมัยนี้ก็ยังไม่ใช่ว่าเศรษฐกิจดีนะเศรษฐกิจก็ยังแย่อยู่ นะฉะนั้นจะใช้อะไรแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยเอาที่จำเป็นที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องนะ ไม่ว่าจะทำบุญทำอะไรก็แล้วแต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน นะของที่มีอยู่แล้วก็ใช้ไปก่อนโยมนะโทรศัพท์โทรศัพท์อะไรก็เหมือนกันไม่ต้องเปลี่ยนไปทุกรุ่นทุกสมัยหรอก ดูโฆษณามากๆนะเราก็ไหลไปตรงเขาเขาหลอกเราตรงที่โฆษณานั่นแหละ บางทีโฆษณาเลิศหรูเลยแต่เอามาใช้จริงๆมันใช้ได้ไม่ได้มากหรอก แล้วเราจะใช้จริงๆก็มีไม่มากด้วยนะนี่ก็ต้องต้องคิด ต้องคิดต้องนึกอยู่เสมอเนาะ อันนี้ก็เป็นหลักของการใช้ชีวิตนะโยมนะง่ายๆในในวันอาทิตย์นี้เนาะ เพราะวันนี้นะไหนๆก็มาแล้วมาแล้วก็ มีโอกาสได้ให้ธรรมะเป็นทานไป ทานไหนที่ฟังแล้วปิ้งขึ้นมามีสติขึ้นมาอาจจะชีวิตก็เปลี่ยนเลยนะ คิดนะคิดถูกชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกันแต่คิดผิดชีวิตก็เปลี่ยนเหมือนกัน การพูดการจาก็เหมือนกันพูดผิดนิดเดียวชีวิตเปลี่ยนเลยนะพูดโดยไม่คิดเราเห็นในสังคมเยอะแยะไปหมด ฉะนั้นการพูดที่ไม่คิดนั้นเพราะอะไรล่ะเพราะขาดอะไรโยมเพราะขาดสติ ฉะนั้นการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยจึงเป็นส่วนที่สำคัญ จะทำให้เรามีสติ ทางกายทางวาจาทางจิตทางใจทางอะไรก็แล้วแต่ ฉะนั้นฝึกไว้โยมโยมญาติโยมทุกคนที่มาฟังตรงนี้ส่วนมากก็ได้รับฝึกแล้วแต่ ยังขาดการทำทำการไปทำที่ติดต่อต่อเนื่อง จะมาทำที่วัดอย่างเดียวมาทำที่สำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมอย่างเดียวมันไม่พอหรอกเนาะ ต้องเอาไปใช้ในชีวิตของเราด้วยนะจะเดินไปไหนมาไหนก็ให้มีสติอยู่ที่เท้า นะโทรศัพท์นะเดินไปไหนมาไหนตามถนนนะงดไว้ก่อนก็ดีนะใส่กระเป๋าไว้จ้ะ เดินไปก็เดินจริงๆเอาสติสัมปชัญญะตอนขณะที่เราเดินนั่นแหละ นะ จะทำงานอะไรก็เหมือนกันนะให้มีสติอยู่กับสิ่งที่เราทำ ทำการบ้านทำอะไรก็แล้วแต่งานบ้านถูบ้านถูก็ถูหนอถูหนอเนี่ย จะทำอะไรก็เอาจิตไปไว้กับสิ่งที่เราทำนะส่วนมากเราตอนนี้มันไม่อย่างนั้นนะเนาะ จะทำงานก็เอาจิตไปไว้กับโทรศัพท์ไปไว้กับไลน์ไปไว้กับ เฟซบุ๊ก อันนี้เยอะมากเลยเราจะเห็นอยู่บ่อยๆแต่งานบางอย่างที่เกี่ยวสัมพันธ์กับการสื่อสารต้องใช้อยู่ตลอดเวลานั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าไม่จำเป็นนะใช้ให้เป็นเป็นเป็นการเป็นงานเนาะอันที่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปดูบ่อยๆจิตของคนเราส่วนมากตอนนี้มันฟุ้งซ่านกับเรื่องราวต่างๆโลกนี้แหละโยม ฉะนั้นเราลองพิจารณาดูตัวเองก็แล้วกันนะ แล้วก็การดูการเสพข่าวก็เหมือนกันนะข่าวบางอย่างดูแล้ว นะทำให้เรามีความสุขข่าวบางอย่างดูแล้วทำให้เราอยากได้นั่นอยากได้นี่ ข่าวบางอย่างทำอ่านแล้วดูแล้วนะทำให้เราโกรธพรรคนั้นโกรธคนนี้ หรือว่ารักคนโน้นนะ ชอบคนนี้ ก็ไม่ดีทั้งนั้นเลยโยม นะถ้าไปรักใครชอบใครคนอื่นมาด่ามาว่าคนที่เรารักเราชอบเราก็จะโกรธคนนั้นก็กลายเป็นอาฆาตแค้นไป นะเขาเรียกว่าพยาบาทะ นะเป็นความอาฆาตไป หรือว่าเราไม่ชอบใคร คนไหนที่มาด่าคนนั้น มาทำให้คนนั้นเสียหายเราก็ชอบใจอีก นะก็กลายเป็นอีกแบบหนึ่งนะ ฉะนั้นวางจิตให้เป็นกลางๆอยู่ในสังคมนี้ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ต้องคิดอย่างนี้เสมออย่าไปทุกข์กับมัน บางครั้งอยากจะได้ลุ้นกันจะตายนะ แต่ก็ไม่ได้นะถ้าว่าจะได้มามันก็ได้มา บางทีมันได้อยู่แล้วแต่เราก็ไปนั่งลุ้นไปนั่งด่าไปนั่งว่าไปนั่งอะไรสารพัดอย่าง แต่จริงๆของเขาจะได้ของเขาอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรมาก ฉะนั้นทุกข์เกิดจากสังคมนี้เยอะมากเกิดการเสพข่าวนี่แหละแต่เราไม่รู้ตัวไง พอเราไม่ตัวก็มองไม่เห็นทุกข์นะพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่านะตัณหาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นะตัณหาก็คือความต้องการของเรานี่แหละต้องการอย่างใดอย่างหนึ่งทุกข์ก็เกิดทันที นะถ้าจำเป็นที่จะต้องการในการงานก็ต้องการแล้วก็วางไว้แล้วก็ทำไปตามนั้น นะตั้งความปรารถนาอะไรก็ปรารถนาไว้ แต่ว่าไม่ต้องไป ไปคลุกคลีกับมันมาก ถ้าคลุกคลีกับมันมากเราก็จะเป็นทุกข์ใจเราก็ไม่เป็นอิสระ ฉะนั้นวิธีฝึกก็ต้องเอาเอาใจของเราเนี่ยมาอยู่กับกายกับใจของตัวเองนะอย่าไปอยู่กับกายกับใจของคนอื่น อย่าไปอยู่กับสิ่งอื่นให้มันดูตัวเองให้มาก นะคนส่วนมากไม่ค่อยดูตัวเองเนาะดูแต่คนอื่นทั้งนั้นเลยนะ นะก็ธรรมะสั้นๆอย่างนี้เนาะโยมเนาะวันนี้ไม่ได้ไปไหนก็อยู่บ้านนะถ้ามีเวลาพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัดก็โทรไปหานะโยมนะ ตอนนี้วิดีโอคอลเห็นคุณแม่หน้าเหี่ยวเหี่ยวคุณพ่อหน้าเหี่ยวเหี่ยวนะคนแก่แล้วเนาะ นะยิ้มให้เห็นหน้าลูกหน้าหลานโอ้ดีอกดีใจยิ่งกว่าอาหารทิพย์ซะอีก แต่อาหารใจก็ส่วนใจนะโยมนะอาหารกายก็ส่วนกาย พ่อแม่ชอบอะไรยายุกยาอะไรก็เนี่ยซื้อไปให้ส่งไปให้เนาะ เพราะว่าเราต้อง มี นึกถึงพ่อแม่ตอนตอนที่เราเป็นเด็กนั่นแหละ เรานึกถึงแล้วท่านเราอยากอะไรเนี่ยมันได้ทั้งหมดเลยนะท่านให้เราทั้งหมดเลยแต่พอท่านแก่เฒ่ามาเนี่ย ท่านต้องการอะไรที่คนแก่คนเฒ่าไม่ได้อยากได้อะไรมากหรอกนะ นะ อาหารก็เป็นแบบพื้นๆอาหารที่มีประโยชน์นะ เสื้อผ้าก็แบบธรรมดามันธรรมดานี่แหละนะไม่ได้ไม่ได้มีกิเลสอะไรมากหรอกคนอายุมากนะ แล้วก็การเจ็บไข้ได้ป่วยก็ดูท่านด้วยนะนะถึงไม่เจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องเอาไปตรวจเอาไปอะไรนะ ถ้าไปตรวจไปอะไรก็ จะรู้ก่อนว่าเป็นโรคอะไรก็จะรักษาได้ง่ายขึ้นนะ วันนี้อย่าลืมนะโยมนะไหนๆก็เป็นวันหยุดแล้วนะให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาวันนี้เจริญสมาทานศีลห้า หรือว่าจะสมาทานศีลแปดก็ยังดีนะ แล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ตามกำลังนะ แล้วก็ภาวนาเนาะเดินจงกรมนั่งสมาธินะญาติโยมที่เคยฝึกแล้วนะ เดินจงกรมสักห้านาทีนะยังเป็นอย่างน้อยเนาะนั่งสักห้านาทีแล้วก็แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลนะโยมนะ บุญพวกนี้เราทำแล้วนะมันจะนำติดตัวไปได้อย่างอื่นเรานำติดตัวไปไม่ได้นะต้องทิ้งไว้ในโลกนี้ทั้งหมดนะอย่าลืม สะสมอริยทรัพย์อย่างเงี้ยไว้ทุกวันทุกวันนะโยมนะ เอาละนะก็ ในที่สุดนี้ก็ ขออนุโมทนาในบุญกุศลนะที่ญาติโยมทั้งหลายได้ทำด้วยตัวของตัวเอง จงเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะให้ชีวิตของทุกท่านเจริญรุ่งเรือง ก็เรียกว่าเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติด้วยกันทุกท่านทุกคนทุกตนเทอญ อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปสาธุ สาธุสาธุ วันนี้ก็เป็นเจ้าภาพเนาะ จองเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม งานศพของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ อดีตเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตากผ้าอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน ท่านได้มรณภาพลงแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็ได้ จัดให้มีการสวดอภิธรรม แล้วก็ ฟังธรรม ตั้งแต่คืนวันที่สี่ละที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปด เมื่อคืนที่แล้วนี่ก็มีการฟังเทศน์ฟังธรรมเหมือนกันนะคืนนี้ก็จะเป็นคืนอีกคืนหนึ่ง อาจารย์ก็เป็นเจ้าภาพร่วมกับคณะอื่นๆมีหลายคณะนะที่เป็นจองเป็นเจ้าภาพ นะฉะนั้นถ้าใครที่เป็นลูกศิษย์ลูกหานะ หลวงพ่อพุทธบาทพิทักษ์ นะอยากจะจองเป็นเจ้าภาพก็ได้นะติดต่อนะที่ เจ้าวาดโดยตรงและที่วัดโดยตรงเลยนะ คืนหนึ่งท่านก็คิดคืนละหนึ่งหมื่น เงินที่เหลือก็เข้ากองกลางนะเพื่อจะจัด ฌาปนกิจหรือว่าถวายพระราชทานเพลิงต่อไป การจองหรือไม่ก็ทำบุญตามกำลังนะนี่ก็อาศัยเสียงนี้บอกให้กับญาติโยม อาจารย์ก็ได้บอกให้ญาติโยมที่เป็นลูกศิษย์นะทำตามกำลังนะมีมากให้มากมีน้อยให้น้อย ไม่มีเราก็ยกมือสิบนิ้วขึ้นอนุโมทนากับครูบาอาจารย์ที่ท่านทำเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้านะ แล้วก็ญาติโยม ก็มีพระภิกษุอยู่เยอะพอสมควรนะเป็นวัดเก่าแก่เป็นวัดของหลวงปู่ ครูบาพรหมา นั่นก็ บอกข่าวนี้ไปด้วยเนาะว่า มีการสวดอภิธรรมวันที่สิบนี่ก็จะปิดศพ แล้วก็ต่อไปก็ถ้ามีใครเป็นเจ้าภาพก็คงจะสวดต่อต่อไป ก็ติดตามฟังข่าวสารจาก เฟซบุ๊ก หรือว่าไลน์กลุ่มก็ได้นะอันนี้ก็ฝากไว้เนาะ